สุกแล้ววะ ลวกแล้วโอ้ ลวกแล้วเอาไปแกงใส่อันดังสมดังคมนี่เนาะ เบิ่งหน้าไหมค่ะจังหน่อยจะเด้อ
งามบ่งามจนบ่มีแล้ว
โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารครับ มาหาเราเบิ่งของกิน ตลาดใหญ่แฮง ขนาดจะแบ่งเป็นโซนมั้ง อ่ะเราไปเบิ่งข้างในก่อน โอ้ยแต่แสบแฮง อยากอยู่วะ พริกน้ำปลาหวาน มะม่วงน้ำปลาหวานครับนี่โอ้ ซิมได้พร้อม บ่เคยมาเลยครับตลาด ของขายหลายๆ บ่มีน้องวัวบ่วันนี้ นี่สิเดี๋ยวไปเบิ่งตรงนี้ครับ เฮ็ดบ่ มาหล่อหาเบิ่งแนวอยากแนวกินพี่น้องไง บรรยากาศตลาดพรเพชรพลาซ่า โอ้กับข้าวหลายแฮงเอ๊ะส่วนอาหารป่าไหม เข้าเขาซอยนี้ดีกว่าป่ะ ไปเลาะไปก่อนเลาะไปก่อน หลายหลายครับกับข้าวหลายแฮง ผลไม้ อาหารตามฤดูกาล อาหารทะเลก็มีเด้อหอยแครงครับ ทุเรียนพูใหญ่ๆ
เอาผักก่อน
หอยแครง ปลาป่าไหม ปลาน้ำโขงครับ ปลาเนื้ออ่อนครับปุ่นนะปลาติโท
เอาหัวร้อยเดียว
โอ้ หัวลอยเดียว
เอาไหมคะ
ปลาติโทปลายางครับ ปลายางปลาเครื่องไง โอ้เทาก็มี เทาไหมมีหอดดังสมดังขม มาติโท แต่ว่าแนวเฮาอยากได้มื้อนี้สิมีบ่เนาะ <laughs> เลาะหามันก่อนครับมื้อนี้คิดจะกิน แนวหายากจักหน่อย มีบ่เนาะตลาดพรเพชร แต่ว่ากับข้าวนี่หลายอีหลีครับผู้ใดมาบ่ผิดหวังเลย อันนี้อะไรนี่ อืม เนื้อต้มครับเพิ่นเก็บบางอย่างดีเลย สุดยอดตลาดอาหารอูข้าวอูน้ำของ มุกดาหาร มีไหม แม่นแม่นไปไปทางพุ้น โอ้พูดครับ โซนอาหารป่า เลาะซอกแซกซอกแซกของน้ำซ้อยเหรอพี่น้องไง แมงดา พอแห้งไหลไปขาเตือนเนี่ยพอตะกะแตน <laughs> อันนี้อีหยังครับนี่สดหรือสุกแล้วนี่
เขียดจ้ะลวกแล้วค่ะ
สุกแล้วปะ ลวกแล้วโอ้ ลวกแล้วเอาไปแกงใส่อันดังสมดังคมนี่เนาะ บางหนาไม่ขาดจังหน่อยนะเด้อ บ่ บักหอยขัวครับนี่ หอยขัวบ้านเฮานี่แหละ
งามบ่งามสำนีบ่มีอีกแล้ว
<laughs> โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบจ้ะลูก
สามร้อยห้าสิบครึ่งโลขายปะ
ใช่ค่ะ
เอาให้ผมครึ่งโล
งามสำนีบ่มีอีกแล้ว
อืมนะ ปลาหลด หมูปลากับมีเด้อหมูปลาแถบมันวะสามร้อย หมากกระบอกครับก็มีแบบ อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละอาหารธรรมศาสตร์นะ
ไม่ว่องไปใส่บ่
อันนี้หัวหน่อยบ่ครับหัวหน่อยก็มีนะ
จ้า หน่อยหน่อย โอ้ลืมมึงแยกลงแยกลงรถรถรถ ไอ้วงไม่ได้มานะคะ
คิดอยากแนวหาอยากจังหน่อย น้องวัว
แม่บ้าน
หาเสือผักกันนะ
ก็บาทกันเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบ
ตลาดนี่เพิ่นเปิดจังม่วงครับแม่
ไอ้เพิ่นเปิดนั่นแปดโมงก็เริ่มมีคนมาแล้วค่ะแม่ค้า
บ่ ปิดจังม่วงบ่นี่
ปิดประมาณทุ่มหนึ่งหกโมง
ทุ่มหนึ่ง อืม ปาดอาหารหลายแห่งเลย บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ กับข้าวบักอย่างหลายโอ้แม่ค้าซับไป ฝีมือเราขนาดอายทายเนี่ยเด้อ ว่าที่ทุถ่ายเอาฝีมือเรานี่แหละว่าที่ทุ โอ้ยชำนาญการขนาดครับ ไหว ปะ หาเสือเอาผักไปใส่ เสียเอาเมื่อเอาเมื่อออมครับ ไหวแม่ไหวกันหลายหลายปลาน้ำโขงก็มีครับว่าเครื่องใหญ่หมดนะปลาที่ทุ
ค่ะค่ะบำบัดให้ได้จ้า
ว่าเครื่องใหญ่ แม่ค้าอันนี้ยังครับนี่
อ๋อมาลุ่มเลยค่ะ
โอ้มันลุม
ลุมมาลุ่ม
ผมไม่เคยเห็นผมว่านึกว่าหน่อไม้
ไปกินเส้นนะ
โอ้ยไปเบิ่งเห็ดกัน เอาบ่เอาเห็ดมาแกง จานเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอาจานหนึ่งเลือกเอาฮะตัวอ่อนๆ
เอาเห็ดหยังคะเห็ดขาวเห็ดบดเห็ดฟาง
แล้วแต่เอาอะไรก็ได้เอาเธออยากกินอย่างละ ซื้อเห็ดมาแกงครับ ใส่ผักหวาน จานละห้าสิบบาท ซื้อซื้อผักแถมเห็ด <laughs> ซื้อผักแถมเห็ด ไป ตลาดใหญ่แห้งครับเพิ่นว่าเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าพุ่นบ่ คนก็เลาะเรื่อยๆครับคนหลาย ถือว่าเป็น ตลาดใหญ่ครับตลาดอาหาร เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยเนาะ เธออย่าใส่ผักหยางผักซี่บ่ เอาเลย ช่วงนี้ผักถูก ไป อ๋อตลาดใหญ่เลยครับสุดยอดเลย มีบรรทุกแนวอาหารทะเลกันมี บ่เอาแล้วบ่หอยแครงเศร้าแล้ววะ เศร้าแล้ว คุณ ปลาครับ บรรยากาศตลาดพรเพชรมุกดาหารครับโอ้ใหญ่แห้งครับ สินค้าอาหารตามฤดูกาลผลหลายแห้งครับผมว่าสิเลาะบ่ทั่วเด้อ มาเลาะเบิ่งครับผู้ใดบ่เคยมา อลังการแห้ง อยากกินน้องงัวอยากกินแกงเห็ด คนอยากกินอาหารเกาหลี <laughs> เนื้อย่าง กิโลเท่าไหร่ก็โลละร้อยยี่สิบเก้า เอาจัดไปเลย คุณ ผู้จัดการมันกินปลาหมึก อันนี้เท่าเต็มมือเลยครับ กับเขาวเฮามื้อนี้ อันนี้ถ้าบ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้ก็จะเป็นเอาไว้มื้อหน้าก็ได้ครับน้องงัวเป็นสื่อ เนื้อย่างเกาหลีสื่อโอ้ยหลายแนวเลยครับพี่น้องเลยมานี่อดใจบ่ไหวครับของกินมันหลายครับผม หนังเข้มก็มี
อ๋อ
โซนของปลากบเขียดผลไม้โอ้เพิ่นแบ่งเป็นโซนให้เลย โซนของป่า
โอ้นาเต้นี่เก่งๆไปแล้วนะนาเต้อยากดูหอยไหมผมก็จะขอให้ดูหอยตัวดีกว่า
มาผู้จัดการนะผู้จัดการเอาจูเนียร์เลยมาเลย ไปพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้ครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ออกเมื่อแล้วเลยครับมาไกลในจังหวัดมัน เดินทางอีกประมาณร้อยกว่ากิโลพุ่นละฮอดบ้าน โอเคครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ